จบไปแชร์กันไปเรื่อยครับพี่น้อง อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าหนีสิพวก
ระวังตัว
เฮ้ยถอยลงไปก่อน เฮ้ย
เมื่อดาบประทะดาบครับ ต้องกระเด็นกระดอนเลยครับ
เป็นไงบ้าง
สร้างความสงสัยกับมเหสวนครับ เมื่อพบกับพระองค์ศรีสุชาติ
หมาหมูนี่หว่า
ดาบประดาบประทานดาบก็รู้ทราบทันที
ตะโกนแข่งกันหนังเรื่อง
วันนี้เป็นดาบน้ำพรี จึงเกิดมี ความเชื่อ
รู้จักด้วยเหรอ
เราอยากจอกปากถาม
อะไร
ว่าทำไมทั้งงาม ทั้งหล่อหรือติดแม่ ติดพ่อ
มาจาก
หรือเป็นจากน้องจากเนื้อ หรือเป็นลูกไม้ ที่ไกลต้น ที่ล่วงหล่นจากเครือ มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
อะไร
อย่ามาขวางทางข้า
นี่คือเพื่อนเรา เราต้องขวางไว้ก่อน มองดู แม่จอยมเหสวน
แม่โจรพ่อมึงก็สิ กูมาหาโจร
ไหนมหาโจร
กูเลยเว้ย
โอ้ยมหาโจรแล้วเนี่ย เห็นพุงป่องตูดงอนนึกว่าไม่ครัวที่นี่ อาจจะไม่รู้แกล่ะ
หรือนึกว่านางปลอม
กูจะแต่งให้มันดุแล้วแต่หน้ากูมันเสือกมาหวาน
เหรอ
ไม่รอดไม่รอด
หน้ามันหลวงตาจัน
ไม่ต้องพ่อมึงนะ
แล้วบอกหน้าหวานอะ
มองดูขุนโจร มเหสวน รูปร่างเขาควรเคารพ
จันอะ
เมื่อตาต่อตา มาประสบ แทบคนไม่พบ ว่าเป็นเสือ มองดูอารมณ์ อรวย
เอารางวัลครับเอาดอกดิน
ไป
ขอบคุณครับ
รีบไปสิรีบไปสิ
ทุกคน ครับขอบคุณครับสำหรับทางด้านครับเดี๋ยวมนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็จะกลับมาถูกแล้วเอามารับรางวัล
ไป
ทุกคนเลย
ไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ใจดี ที่แม่มี
แหมมึงแหม
รางวัล แม่มอบให้ตั้ง 1,000
ถึงเหรอ
อ๋อไม่ใช่
เขาไม่ให้มึง
อ๋อ เฮ้ยมือเร็วๆนั่งดิเร็ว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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แม่รวยๆครับ อ้าว เกินไป
มองดูอารมณ์ อรวย เสมือนเคยช่วย เหลือกัน เหมือนเรานี้ กับเขานั้น เคยมีสัมพันธ์ช่วยเหลือ
วายลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนใครมาเด็ดดวงใจ โอ๊ย โอ๊ย อะไรอะ
มึงร้องอะไรมึงอะ
ทำไมอะ
เออ
ฉากนี้ให้พระเอกร้องกัน
เขาเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
ทำไมกูเป็นตลกกูร้องไม่ได้เลย
เขาเล่นเรื่องอะไรมึงร้องเรื่องอะไร
เอาเลย กูชอบดาวลูกไก่อะทำไมอะ
เขาเล่นนรสิงห์หน้าปานเลยพ่อ
ก็ไม่รู้อะก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ตีซะหูบอด
เอาเลยเพื่อนจัดการมัน
เลยพากันโดดเข้ากองไฟ
เข้ากองไฟนี่ไง ไฟกู เดี๋ยวมันจับเขา
อย่าไปเอาไก่มันสิ
เคลิ้ม
เดี๋ยวจะไปนอนกับไอ้อาเนี่ยมึงเนี่ย
ว่าเอาไอ้เพื่อนสีสุชาติ
ระวังตัวด้วย
มันไม่ใช่ญาติข้างใน
ฆ่ามัน
มึงเป็นโจร ด้วยนิสัย ไม่มีอะไร น่าเชื่อ
ตอนที่ข้าสู้
ตกใจหมด
กับมัน แม่มึงไล่ ฟันไล่ตี
เข้าไปใกล้มัน
ถ้ากูมีดาบเหล็กน้ำพี มันคงไม่มีทางเหลือ
คลายลูกอมออกก่อน
กูขอสู้ กับมึงอีก
ทิมหาอะไร
สู้แบบถึงพริกถึงเกลือ
เออ
ระวังตัวด้วย
ก็ฝากด้วยนี่กับเพื่อน
มันไม่ดีเหรอมึงถอยทางไปซะ ทำไมอยากเจ็บตัว
เราไม่ถอย เราไม่ถอยแน่นี่คือเพื่อนเรา
เฮ้ย
ใช่กับตัวตายไปข้างนึงจัดการมัน
ฆ่ามัน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งเข้ามา
นี่ครับ
อย่าให้มันรอด
ส่วนจะเกิดความสงสัยสำหรับราชบุตรศรีสุชาติแล้วครับ
ไอ้ที่เหลือกูสามเอง
เหลือที่แก้ว เหลือที่แก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มึงทำอะไรมันน่ะ
ก่อนที่เสียโจรเลย
บ้าเหรอแค่นี้มันก็ตายแล้ว
ไม่ได้แทงเพื่อนเราอ่ะ
แล้วมึงทำเอาทำอะไรเนี่ยฮะทำอะไร
ใคร
มึงทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นเหรอ จะถามกูต้องการคำตอบใช่ไหม
ก็ใช่ไงมึงเห็นมึงวิ่งเข้าใส่มันน่ะ
เฮ้ยคุยกันเลย
จะไม่ต้องตามหรอกสีชาติ
อะไรต่อพี่
ป่านนี้ไอ้โจรพวกนั้นคงตายแล้วแหละ
เฉลิมนะแล้วถึงบ้านหรือยังเนี่ยฮะไปไหนมาเนี่ยถึงไปโดนโจรปล้นได้
ก็ เดินระหว่างกลางทางนะสิ แล้วท่านน่ะ
เรากลับไปบ้านแล้วไปหาแม่แล้วด้วยแล้วมารู้ความจริงว่า
ไหนบอกเรากลับบ้านไง
เราศรีสุชาติไม่ใช่เพียงสามัญชนคนธรรมดาเราคือราชบุตรแห่งแผ่นดินเวียงฟ้านคร
เห็นยาก
ใช่ จุดประสงค์ที่ออกมาในวันนี้ ต้องการเดินทางเข้าศรีลานครเพื่อตัดหัวสุรศรีเป็นข้าพ่อเรา
ถ้าคนอย่างท่านคิดจะเข้าศิลานครโดยไม่มีกำลังทหาร เขาว่าคงจะได้ประโยชน์
แล้วเพื่อนช่วยเราได้เหรอ
ข้าช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว
นี่
ไปที่แผ่นดินของเราและเจ้าจะรู้ว่าเราเป็นใคร เราก็ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาเช่นเดียว
เฮ้ยพูดแปลกๆเอ้ย
จริงเหรอ งั้นพาเราไปเลย
เราไปด้วยเราไปด้วย
เฮ้ยมึงไปเหรอ
ไปดิ
แต่งตัวมอตองนี่ไม่เอานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องแต่งตัวสวยๆ
อ๋อต้องแต่งตัวให้สวยเข้าเมือง
มีหรือเปล่าอ่ะ
มีเพื่อนมีเพื่อน
แต่งแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย
เออพาเราไป
เข้าไปเลย
ไป
ไปด้วยกัน
ชมการแสดงกันต่อไปครับ จากท้องเรื่ององค์นร